7 บาท <laughs> แล้วมาเก็บมะนาวกันครับผมแบบนี้เก็บได้แล้วนะครับโอ้น้ำดีมาก มะนาวน้ำดีมาก เนี่ยครับ เก็บได้เลย ดกมากครับคุณผู้ชม มะนาวดกมากพอดีวันนี้ลูกค้าสั่งเราก็เลยมาเก็บ ใช้ได้ทุกลูกเลย นะครับ ก็เก็บมะนาว นะครับถ้า คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ พันธุ์มะนาวที่อยากปลูกมะนาวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับด้านล่าง นะครับเดี๋ยววันนี้มาสาธิตการเก็บมะนาวให้ดู ครับผมแบบไหนถึงเก็บได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามะนาวแบบไหนถึงเก็บได้ดูครับเนี่ยให้มันป่องๆ ตรงกลางๆป่องๆนะครับ แบนๆถ้ากลมๆเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าป่องตรงกลางคล้ายๆลักษณะคล้ายๆลูกจันเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับแบบเนี้ย แบบนี้เก็บได้เลยลูกนี้ก็2 บาทนะครับ2 บาทต้นนี้ดกมากคุณผู้ชมครับนี่เก็บไปเยอะแล้วนะ เก็บไปเยอะแล้วนะอันนี้เป็นมะนาวที่ปลูก1 ปีครับผมปลูก1 ปีต้นนี้ตอนที่ยังไม่ได้เก็บอ่ะต้นนี้น่าจะประมาณ เกือบพันลูก700-800 ลูกตอนนี้ก็น่าจะเหลือสัก300 ลูกได้ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ดก ดูต้นนี้ครับดู ต้นนี้ก็ดก เนี่ยเก็บได้หมดครับผมป่องๆเนี้ย ครับ จริงปีหนึ่งอ่ะมะนาวมันพวกนี้มันจะเป็นทวายนะครับแป้นดกพิเศษนี้มันจะออกทวายออกดอกทั้งปี ออกลูกให้เราเก็บทั้งปีพอไอ ออกลูกชุดนี้เสร็จเดี๋ยวดอกมันก็จะแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆ ครับผมเนี่ยแบบนี้เก็บได้หมดครับ แซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับเราก็จะมีขายตลอดทั้งปีข้อดีของมะนาวพันธุ์นี้นะครับคือหนึ่งละเปลือกจะบาง นะครับเปลือกจะบางเสียดายไม่ได้เอามีดมาน่าจะผ่าปอกให้ดูหนึ่งละเปลือกจะบางสองเม็ดจะน้อย นะครับสามก็คือรสชาติมันจะหอม ครับมันจะหอมกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับเปลือกบางเม็ดน้อยน้ำหอมนะครับ ก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่เอาไปใส่อาหารมันก็จะ ถ้าน้ำหอมก็จะอร่อยนะครับทำให้รสชาติอาหารมันเด่นขึ้นอร่อยขึ้นนะครับผมครับเนี่ยเดี๋ยวขอถังหน่อยครับ เนี่ยเก็บครับผมถ่ายในถังหน่อยเนี่ยครับมะนาวเก็บง่ายมากครับถ้ายืนเก็บตรงนี้ก็ได้100 ลูกแล้ว เก็บได้หมดเลยนะครับ มะนาวเราปลอดสารนะครับ ทำเป็นมะนาวปลอดสารมะนาวอินทรีย์ นะครับผม เก็บได้หมดเลย นะครับถ้าเกษตรกร ท่านใดสนใจอยากจะปลูกนะครับก็โทรมาติดต่อผมได้นะครับสอบถาม นะครับโทรมาเพื่อแลกเปลี่ยน ทัศนคติกันแลกเปลี่ยนความคิดกันเผื่อใครมีไอเดียดีๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้ากันครับผมครับ เก็บได้นะครับลูกป่องๆแบบนี้เก็บได้หมดเลย นะครับเนี่ยเก็บ ลูกละ2 บาท ครับเนี่ยลูกละ2 บาท ใส่น้ำจิ้มใส่ส้มตำเนี่ยโอ้ สุดยอดมากครับมะนาวพันธุ์นี้ ครับ เก็บได้เลย เก็บนี่มาดูต้นนี้ครับต้นนี้ดกมาก นี่ดกมาก ที่อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นตอนที่มันติดลูกแล้วเรายังไม่ได้เก็บนะครับเนี่ยต้นเนี้ย ดูครับ แล้วช่อเก็บได้หมดเลยนะครับ จริงวันนี้เรามีออเดอร์เข้าเยอะนะครับจะเก็บวันนี้ก็ประมาณ 4,000 ลูก นะครับ อาทิตย์หนึ่งจะเก็บ3 วัน นะครับก็ตกอาทิตย์หนึ่งก็10,000 กว่าลูกนะครับเนี่ยเก็บได้หมดเลย น้ำดีมากครับเนี่ย แบบนี้เก็บได้ครับลูกไอช่วงตรงกลางป่องๆเนี่ยครับ เก็บได้หมดเลย นะครับ เก็บได้
คลิปมันยาว
เนี่ยครับผม ครับอย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับหรือเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะปลูกนะครับอยากจะปลูกมะนาวโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ทางด้านล่างนี้นะครับผมเนี่ยครับผม ลองดูนะครับจะปลูกไว้ที่บ้านนะครับ5 ต้น10 ต้นก็ไม่ต้องซื้อแล้ว ครับไม่ต้องซื้อมะนาวก็มีมะนาวกินตลอดทั้งปีแล้วเพราะพันธุ์นี้มันเป็นทวายจะออกทั้งปีหรือว่าท่านใดจะทำเป็นอาชีพนะครับปลูก100 ต้น200 ต้น500 ต้นหรือ1,000 ต้น2,000 ต้นก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับโทรมาสอบถามข้อมูลเรื่องต้นพันธุ์ได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไป